ไปนั่งกินไปลูกไป
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน มื้อนี้พบกับผมบ่าวกอบ phakhao channel ครับ บรรยากาศธรรมชาติครับ มื้อนี้กลับบ้านครับ สงกรานต์ อยู่กลับมาอุดรครับ หลายปีแล้วครับบ่ได้กลับมายามบ้าน มื้อนี้พามากินต้มอึ่งครับ เมื่อคืนฝนตกเบิดคืน มื้อนี้ตกเบิดมื้อ หัวแต่เช้าครับ ก็เลยเฮ็ดต้มอึ่งมา พี่น้องเบิ่งครับ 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 โอ้โหนะ มาครับพี่น้อง เว้าหลายยายฮา๋งครับ ต้มอึ่ง แจ่วบองพี่น้อง สุดคู่พี่น้อง แซ่บ แซ่บหลาย ยายต้มให้กินครับ ปัดโธ่ ครับ เห็นบ่ทันเพิ่นครับ อึ่งไข่มันเบิด น้าไปไต่มา ไต่เองเลยครับ นี่บ่ได้ซื้อครับ มื้อนี้ก็เลย อึ่งไข่มันก็เลยเบิดครับ ไปมื้อที่สองแล้ว ชวนตากล้องกินนำ ตากล้องบ่กล้ากิน ลูกโดดก็มีพี่น้อง แซ่บครับ แบบบ้านๆ เลย มา มา ต้มอึ่งใส่ใบมะขาม โธ่ บ่ได้ถ่ายโดนครับ ค่ายาก ยากนำลูกครับ เลยบ่ค่อยได้ลง เทิงขายของแหน่ ออเดอร์หลายครับช่วงนี้ ขายเมี่ยงคำ หลาย โดนแล้วครับบ่ได้กินเมนูนี้ กินแต่น้อยๆ พู้นนะ ว่าแล้วครับ อยู่บ้านเฮามันหากินง่าย มันบ่คืออยู่ต่างจังหวัด ข่าอ่อน ปลูกเองนะครับ ข่าอ่อนจะอึด ข่าอ่อน นี่ บักนาวก็มีครับ กระเดา หน่อไม้ยังแม่เราปลูกไว้ ปลาก็เลี้ยงครับ อยู่ในสาพุ้นน่ะปลา หลายขนาด อยู่บ้านเฮายังว่าล่ะครับ บ่จักอึดกิน บ่ต้องซื้อ ปลูกไว้กิน ไปอยู่ต่างจังหวัดก็ซื้ออยู่ซื้อกิน ธรรมดาเนาะครับเนาะ ก็อันใดบ่ได้ก็ขอโทษขออภัยนะครับ เพราะว่าหัดเฮ็ดครับ อันนี้ก็ พี่น้องก็ติก็ชมเอานะครับ ตรงไหนอยากให้ปรับปรุงคอมเมนต์ได้ครับ หรือได้คอมเมนต์ ที่ได้ปรับปรุง โอ้ แซ่บ เทิงย้านฝนฮำ คนลูกชายหล่า ลูกสาวหล่า แซ่บหลายครับ บ่ได้กินหลายปีแล้วครับ หลายหลายปีดีที่บ่ได้กิน ตั้งแต่จากบ้านไปเฮ็ดงอกเฮ็ดงานนะครับ พอพูดแล้วครับ ฝนเริ่มลงอีกแล้วครับ <laughs> ฝนตกเบิดมื้อพี่น้อง กลับมาบ้านมาพักผ่อน โอ้ บรรยากาศดีหลาย ฝนมันตก ฝนหลายพี่น้องเอ้ย ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก แซ่บ โอ้ แซ่บจนแซ่บ เซากินก็บ่ได้ เซากินเยอะ ฝนตก งั้นก็แค่นี้ก่อนเนาะครับ EP หน้าเจอกันใหม่ครับ เอาครับ ก่อนจากกันมื้อนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปด้วยครับ ครับ บ่าวก๊อฟก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ หมดแล้ว เอาเก็บไว้
เอาแล้วมันดับไปตั้งแต่ตอนไหนนี่
หือ
โอ้ย ยัง ยัง ยัง
จะไม่เงียบงักเงียบงักเหรอวะ เงียบงักเงียบงักเหรอวะ เงียบงักเงียบงักเหรอวะ